บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิยากัสสะ ยาลัสสะ สัพพันตรายนิวาระนะสมันสมัทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริส ลักขณานุภาเวนะ อสีต ยานุพัญจ นา นุภานะ อัจฉุตระสตมังคะลานุภาเวนะ ฉัพพันธลักษิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสปาระมิตานุภาเวนะทัสสอุป ปาระมิตานุภาเวนะทัสสปะระมัตถะปา ระมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเนย เนยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมักขันธานุภาเวนะ ธนะโลกุตต ระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะ มัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชะละพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะ ภะระยานุภาเวนะ สัมพันตุ ยุตพายตยา นานุภาเวนะ เมตตากรุณา มุทิตาอุเบ อุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรนานุภาเวนะ ตุยหังสัมภโรคะโส กุปัทถะ วะทุกขโม มะสันนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันต รายาปิ วินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหัง สมิชันตุทีฆานุตาตุยหังโหตุ สตวัสสะ ชีเวนะ สมัง คิเกคิสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาอากาสะ ปัพพะตะวะนะภูมิ คัง คังคามะสะหะ สะอุทมุทธาอารักขตาอารักขกาเทวตาสะทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภวันตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภวันตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต นักขัตตยักขะ ภูตานัง ปาปัคคะหะ นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตตยักขะภูตานัง ปาปัคคะหะ หินิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ นันตวาเตสังอุปัฏฐเว รักขต ยักขะภูตานัง ปาปัคคะหะ นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะ นะปะติกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันล่วงอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัสสะตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะ นุภูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง หะ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะปัจจุมา มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสมาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่แก่เราทั้งหลาย เอวังหิวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันหิตัง ตังเวภัทเทกะรัตเต รัตโตติสันโต อาจิกขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติสุขอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรี หนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชะ ชะระธัมมัมหิ ชะรัง อนะตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโม มหิโม พยาธัมโม พยาธัมมัมหิ พยาธิง อนะตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโม ธัม มรณะธัมมัมหิ มรณัง มรณัง อนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ พะนานาวา นานาภาโว วิ นาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งสิ้นไป กัมมัสสะ กัมหิ กัมมะสะทายา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสะระณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมัง กะริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภะวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท หรือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ